สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมารีวิวการ์ดเกม Spot It กันนะ หลังจากที่เราลงคลิปไปเราก็มาถ่ายคลิปนี้ต่อนะ นี่ทุกคน นี่ แล้วก็เอาพลาสติกออกเรียบร้อยแล้ว ข้างในยังไม่ได้ออกนะ เอาขอตัวเอาออกแป๊บนึงนะคะทุกคน ได้แล้วค่ะทุกคน นี่ก็น่าจะคือคู่มือนะ เอิมเราก็ ลองแกะ โอ้ย อืมอืมถ้าค่ะทุกคน ถ้าก็ลองแกะออกมาดีกว่า นี่นะคะทุกคนมันก็ได้ทำการเล็บเรียบร้อยอ่ะ เอาจากอันละกัน เอาทุกคน เอาอันนี้ละกัน
ทองหยอดฝอยทองอันละห้าสิบ
เอา เอาอันที่ยากๆ
อันนี้จะเป็นเผือก
นี่ทุกคนอะไรเหมือนกัน อะไรเหมือนคนอ่ะ เด็ดไม้